ครับ สวัสดีครับ ORP 3 ครับ วันนี้มาแนะนำ Nokia G50 5G นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ มีคนสนใจกันพอสมควรนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ เป็นแบบ IPS นะครับ 6.82 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็นแบบ HD+ 1640 คูณ 720 พิกเซลนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ชิป Snapdragon 480 Octa Core 2.0 GHz GPU ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นแบบ Adreno 619 นะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ในส่วนของปฏิบัติการนะครับ ให้มาเป็น Android 11 นะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ 8 ล้านพิกเซล กล้องหลังให้มาเยอะทีเดียวนะครับ มี 3 เลนนะครับ 48 ล้านพิกเซล กล้องหลักและ Ultra Wide 5 ล้านพิกเซล กล้อง depth 2 ล้านพิกเซลครับ ในส่วนของแรมนะครับ ให้มา6 จิกหน่วยความจำอยู่ที่ 128 จิกนะครับ สามารถเพิ่ม SD card ได้ที่ 512 จิกนะครับ ครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ เขาบอกว่าใช้งานได้ 2 วันเลย แบตอึดมากนะครับ สามารถชาร์จเร็วได้ที่ 18 วัตต์ โอเคเลยนะครับตัวนี้ ในส่วนของช่องต่อสัญญาณนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ USB Type C นะครับ มีช่องเสียบหูฟังให้ด้วยนะครับ 3.5 มิลนะครับ ความหนาตัวนี้อยู่ที่ 8.8 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 220 กรัมครับในส่วนของฟังก์ชันพิเศษนะครับ มีปุ่ม Google Assistant มาให้นะครับ สามารถกดจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับ ในส่วนของการป้องกันนะครับ สามารถสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่มเปิดเครื่องได้เลยนะครับ โอเคเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของค่ายโนเกียนะครับเขาการันตีการอัปเดต OS นานถึง 2 ปีนะครับ แล้วก็ดูแลในส่วนของข้อมูลในเครื่องนะครับป้องกันนะครับไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลได้นะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อใครจะหันกลับมาเล่นในส่วนของโนเกียอีกครั้งก็ลองดูนะครับ ครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ